ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ก็นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สี่ เมษายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน เป็นสัปดาห์ที่ดาวใหญ่ๆสองดวงได้มีการขยับย้ายราศี นะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวราหู ซึ่งก็ย้ายตั้งแต่ สามสิบ มีนา แล้วก็ดาวพฤหัสนะครับ แปด เมษายน <coughs> ชาวลัคนาราศีเมษคุณจะมีความแฮปปี้นะครับในเรื่องของสภาวะแวดล้อมความเป็นอยู่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทอง ดูเหมือนจะมีโอกาสหรือการเปิดกว้างต่างๆให้ชะตาชีวิตนั้น ได้รับความสำเร็จมากยิ่งขึ้น จะมีการติดต่อหรือประสานงานใหม่ๆเข้ามา อาจจะมีออเดอร์เข้ามาหรือได้ทำอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่คุณได้ทำอยู่เดิม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็หมายถึงการเงินการทองที่มันจะเพิ่มพูนแล้วก็งอกเงยขึ้นมาด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดาวเสาร์ยังคงลอยกลางฟ้าอยู่เหมือนเดิม ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยคเสาร์อยู่ในภพที่สิบ ชีวิตมีความสำเร็จแล้วก็เจริญก้าวหน้าอย่างดี นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับในสัปดาห์หน้านี้ดูเหมือนกับว่าชะตาของคุณนั้นจะแฮปปี้เกือบจะทั้งสัปดาห์ทีเดียว จะมีจุกจิกบุดหงิดนิดนึงก็คือในช่วงวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน และอย่างไรก็ดีนะครับในโครงสร้างของชะตาตรงนี้ วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัส สี่วันรวดเลยแฮปปี้มากวันศุกร์ก็แฮปปี้อะไรจะขนาดนั้นครับชาวลัคนาราศีเมษ แต่ว่าดาวพฤหัสที่มีการขยับย้ายตรงนี้ย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับแต่ก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่มิตร ส่วนดาวศุกร์และดาวอังคารอยู่ในเรือนลาภะนะครับศุกร์กับอังคารก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เท่ากับว่ามีดาวคู่มิตรใหญ่ซ้อนๆกันอยู่นะครับทั้งในเรือนวินาศและเรือนลาภะ นั่นก็จะหมายความว่าคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการงานแบบลับๆแต่ก็จะมีความสำเร็จและได้ผลดี ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวเมษมันอยู่กับดาวอังคาร ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่และเป็น ดาวประจำลัคนาราศีเมษด้วย ชาวเมษนะครับจะ in love นะครับมีความสุขมีโชคดีในเรื่องของความรัก เพราะว่าดาวศุกร์กับอังคารเนี่ยไปอยู่ด้วยกันแล้วไปโยกหลังด้วย อยู่ในตำแหน่งโยกหลังด้วยและเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วย นะครับนั่นหมายความว่าคนโสดก็จะมีคนที่ดีเดินเข้ามาในชีวิต จะ in love มีความสุข ความรักหรือสัมพันธภาพนั้นดำเนินไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีครับนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าทั้งศุกร์ทั้งอังคารตรงนี้โยกหลังตรงนี้ไม่ธรรมดา ประกอบกับราหูที่ย้ายมาทับลัคนานั้นทำให้มันมีสิ่งอะไรที่มันเหนือความคาดหมายเข้ามาในชีวิต แต่ดูแล้วก็จะไปในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วในสัปดาห์หน้าสัมพันธภาพดำเนินไปได้อย่างดี ต่างเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล